ธรรมธาราบทที่สามสิบสอง ความหลังของพระหนุ่ม เช้าวันรุ่งขึ้นปุณณิมาให้คนขับรถมารอรับอาตมาแต่เช้าเมื่อมาถึงย่านชุมชน อาตมาขอคนขับรถลงเดินบิณฑบาตครู่หนึ่งเพื่อรักษากิจวัตรที่เคยกระทำมาทุกวันไม่ได้ขาด แล้วก็กลับมาขึ้นรถตรงไปยังบ้านของปุณณิมาซึ่งเป็นบ้านไม้แบบโบราณหลังใหญ่ตั้งอยู่กลางสวนลำไยอันร่มเย็น ปุณณิมาได้นำหญิงชราอายุประมาณเจ็ดสิบคนหนึ่งเข้ามาไหว้อาตมา และแนะนำให้ทราบว่าเป็นมารดาของเธอแม้อายุจะมากแล้วแต่หญิงชราก็ดูท่าทางแข็งแรง รูปร่างไม่อ้วนไม่ผอมใบหน้าและผิวพรรณผุดผ่องท่วงทีวาจาน่าเคารพนับถือ อาตมาได้ทราบในภายหลังว่ามารดาของปุณณิมาชื่อเจ้าแม่บัวคำ เป็นลูกหลานของเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ปุณณิมามาเล่าให้ข้าเจ้าฟังว่าได้พบพระผู้ทรงศีลทรงธรรมเข้าองค์หนึ่งจึงนิมนต์มาฉันเช้าที่บ้าน ข้าเจ้าก็ดีใจเพราะนานๆจึงจะได้พบพระผู้ทรงศีลทรงธรรมสักที หญิงชราพูดยื่นหน้าเข้ามาเพ่งพินิจดูอาตมาอย่างใกล้ชิดและกล่าวว่า ท่านยังดูท่าทางหนุ่มแน่นอยู่มาก ข้าเจ้าเข้าใจว่าเป็นพระแก่เสียอีกรูปร่างสง่างามเสียด้วยมิน่าเล่าคุณนี้มาถึงได้พูดถึงไม่ได้ขาดปาก บอกข้าเจ้าหน่อยได้ไหมว่าท่านเป็นคนเมืองใด บวชได้กี่พรรษาแล้ว อาตมาสงบจิตแผ่เมตตาแก่หญิงชราแล้วตอบว่าอาตมาเป็นคนกรุงเทพอุปสมบทได้แปดพรรษาแล้ว อ๋อเป็นคนกรุงเทพเสียด้วย เจ้าแม่อุทานแสดงความสนใจยิ่งขึ้น มารดาบิดาของท่านยังอยู่หรือเปล่าแล้วทำอาชีพอะไร บิดาของอาตมาถึงแก่กรรมในระหว่างที่อาตมาศึกษาอยู่ต่างประเทศมารดายังอยู่ที่กรุงเทพบิดาของอาตมาทำราชการ ก่อนออกจากราชการเป็นปลัดกระทรวงมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงครอบครัวของอาตมามีฐานะมั่นคง เพราะมีหลักทรัพย์เป็นมรดกตกทอดมาแต่บรรพบุรุษอาตมาเป็นลูกคนสุดท้อง บรรดาพี่ๆเขาก็มีอาชีพมีครอบครัวเป็นหลักฐานไปหมดแล้ว เหมือนปุณณิมาทุกประการ เจ้าแม่พูดถึงลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง พี่ๆเขาก็มีครอบครัวแยกย้ายกันไปหมดแล้วยังเหลือปุณณิมาคนเดียวอยู่ปฏิบัติบำรุงแม่ หญิงชราหันไปสั่งลูกสาวให้นำสำรับกับข้าวมาเร็วๆแล้วก็กล่าวต่อไป น่าอนุโมทนาเหลือเกินเป็นลูกผู้ดีมีสกุลเป็นชาวเมืองกรุงแต่บวชเป็นพระอยู่ได้ถึงแปดพรรษา แล้วท่านคิดจะลาสิกขาหรือเปล่าหรือจะอยู่ในเพศสงฆ์ตลอดไป อาตมานึกขำต่อคำถามอย่างตรงไปตรงมาของเจ้าแม่คนแก่และเด็กๆมีลักษณะที่น่าขำและน่าเอ็นดูอย่างหนึ่งคือมีอะไรอยู่ในใจก็พูดออกมาอย่างซื่อๆไม่มีเงื่อนงำอำพราง อาตมาสงบใจแผ่เมตตาแก่หญิงชราและตอบว่า เรื่องการลาสิกขาของอาตมายังไม่ได้คิดเพราะเป็นเรื่องของอนาคตที่จะหาแน่นอนอะไรไม่ได้ อาตมาสนใจแต่เรื่องปัจจุบันถ้าปัจจุบันดีแล้วอนาคตก็ดีเองแต่จะอยู่ในสมณเพศตลอดไปหรือก็ไม่แน่อีกเหมือนกันอาตมาไม่อยากรับรองอะไรเกี่ยวกับอนาคต การสนทนาธรรมเรื่องส่วนตัวยุติลงเมื่อปุณณิมานำสำรับกับข้าวมาถวาย พร้อมๆกันนั้นดวงแก้วและเพื่อนหญิงอีก สองถึงสาม คนก็มาถึงพร้อมด้วยกับข้าวคนละเล็กละน้อยเพื่อร่วมทำบุญ มีการทักทายกันระหว่างเพื่อนฝูงด้วยเสียงค่อนข้างดัง ผสมด้วยเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานตามธรรมเนียมการทำบุญทำทานด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมก่อให้เกิดความเบิกบานสำราญใจ และความสามัคคีกลมเกลียวอย่างนี้เสมอ ขณะที่อาตมาตักข้าวและกับข้าวชนิดต่างๆอย่างเล็กละน้อยลงในบาตรทุกคนก็จ้องดูด้วยความสนใจ ดวงแก้วตีหน้าคล้ายกำลังไม่สบายแล้วกล่าวขึ้นว่า ดิฉันเห็นท่านตักกับข้าวทุกอย่างลงในบาตรหมดแล้วยังตักของหวานใส่ลงไปด้วย หมายความว่าท่านจะฉันคละกันไปหมดอย่างนั้นใช่ไหมคะ เมื่ออาตมาตอบรับเธอทำหน้าตื่นๆแล้วกล่าวว่า ท่านเล่นฉันคลุกกันหมดแบบนี้ก็แย่สิคะ ถ้าแย่อาตมาก็คงแย่มานานแล้วเพราะอาตมาฉันแบบนี้มาเป็นเวลาแปดปีแล้ว ทุกคนจ้องดูอาตมาอย่างงงๆและปุณณิมาถามขึ้นว่า แล้วมันจะอร่อยหรือคะ อาตมาไม่ได้ฉันอาหารเพื่อความอร่อยแต่ฉันพอบรรเทาความหิวเพื่อดำรงชีวิตอยู่เท่านั้น ทุกคนนั่งนิ่งจ้องดูอาตมาฉันอาหารอยู่ครู่หนึ่ง ดวงแก้วคงประหลาดใจและรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งที่เห็นอาตมาฉันอาหารคาวและหวานพร้อมๆกันไปจึงถามว่า นั่นท่านฉันคาวกับหวานพร้อมกันไปใช่ไหมคะ ใช่ อาตมาตอบ อาตมาไม่ได้ฉันรสอาหารจับได้อะไรก็หยิบเข้าปากแล้วเคี้ยวกลืน เพราะอาตมาฉันพอให้ชีวิตคงอยู่ดังกล่าวแล้ว จึงไม่ได้เลือกสรรว่าอะไรเป็นหวานอะไรเป็นคาวอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อย ขอให้เป็นอาหารที่มนุษย์กินได้เป็นใช้ได้ ดิฉันเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตดวงแก้วกล่าวอย่างงงๆท่านฉันแบบประหลาดผิดธรรมชาติที่สุดเลย จะผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาตินั้นแล้วแต่โยมจะเข้าใจแต่เท่าที่อาตมาทราบนั้นธรรมชาติสร้างกระเพาะอาหารไว้เพียงกระเพาะเดียวเท่านั้น ไม่มีกระเพาะหวานกระเพาะคาวแต่อย่างใดเราฉันอะไรเข้าไปมันก็จัดการย่อยตามหน้าที่ของมัน ไม่เห็นมันเลือกว่าจะต้องย่อยคาวก่อนแล้วจึงย่อยหวาน ก่อนที่ดวงแก้วจะได้เอ่ยปากโต้ตอบเจ้าแม่ก็พูดตัดบทขึ้นเสียก่อนว่า พวกเธอนี่ก็ช่างซักไซ้ไล่เลียงท่านในเรื่องไม่เป็นเรื่องท่านจะฉันแบบไหนฉันอะไรก่อนอะไรหลังมันเป็นเรื่องของท่าน อย่าไปยุ่งกับท่านปล่อยให้ท่านฉันสบายๆเถอะประเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆท่านเป็นพระธุดงค์จะให้ท่านฉันเหมือนพระธรรมดาได้อย่างไร คำพูดของเจ้าแม่ได้ผลทุกคนเงียบเสียงทันทีเปิดโอกาสให้อาตมาได้ฉันและพิจารณาอาหารปฏิกูลและสัญญาตามสบาย ดวงแก้วคนช่างพูดได้กล่าวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่ออาตมาฉันเสร็จว่า ท่านฉันน้อยเหลือเกินฉันมากๆสิคะโยมจะได้ดีใจและได้บุญมากๆ การฉันอาหารนั้นเราจะฉันตามความพอใจของคนอื่นไม่ได้ดอกโยม จะต้องฉันตามความต้องการของร่างกายเมื่อร่างกายบอกว่าพอแล้วก็ควรจะหยุดทันที ถ้าขืนฉันเข้าไปอีกเพื่อเอาใจคนอื่นอาจจะเกิดโทษ ส่วนการได้บุญมากหรือน้อยนั้นไม่ได้อยู่ที่พระฉันได้มากหรือน้อย แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์สามประการคือทายทานเป็นของบริสุทธิ์ผู้ให้มีเจตนาบริสุทธิ์ผู้รับมีศีลมีธรรมบริสุทธิ์ถ้ามีความบริสุทธิ์สามประการนี้ครบบริบูรณ์แม้พระจะฉันน้อยก็ได้บุญมาก ขณะที่ลูกหลานยกสำรับไปล้างและรับประทานอาหารกันเองอยู่ข้างนอกเจ้าแม่บัวคำได้กล่าวขึ้นว่า เด็กๆพวกนี้มันปากคอเราะร้ายและชอบสนุกสนานถ้ามันเผลอถามหรือพูดอะไรที่ไม่สมควรออกไปขอท่านได้โปรดให้อภัยมันด้วยกันแล้วกัน อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเลยเจ้าพระคุณ เมื่ออาตมากล่าวให้ความเบาใจแล้วเจ้าแม่ก็ได้วกเข้าหาเรื่องเดิมที่ได้สนทนาค้างไว้ ข้าเจ้ายังสนใจอยากจะทราบเรื่องส่วนตัวของท่านอีกสักเล็กน้อยคืออยากจะทราบว่าท่านคิดอย่างไร ถึงได้ออกบวชทั้งๆที่ยังหนุ่มยังแน่นและก็อยู่มาได้ถึงแปดปีกรุณาเล่าให้ข้าเจ้าฟังด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยาวอาจจะต้องใช้เวลามากขอโยมไปรับประทานอาหารกับลูกๆหลานๆก่อนเถอะ เสร็จแล้วค่อยกลับมาฟังให้พร้อมหน้ากัน บางทีอาจจะได้ความรู้จากเรื่องของอาตมาบ้าง ดีเหมือนกันเจ้าแม่กล่าวแล้วก็กราบลุกออกไปข้างนอก เมื่อยังเป็นฆราวาสอาตมาก็เหมือนกับเด็กหนุ่มไทยทั้งหลาย อาตมาเริ่มเล่าเมื่อทุกคนมานั่งพร้อมหน้ากันแล้ว คือเป็นพุทธศาสนิกชนแต่ในนามไม่มีความรู้ความเข้าใจซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเด็กเรียนอยู่ในโรงเรียนครูก็สอนแต่เรื่องพิธีกรรมพุทธประวัติและศีลธรรมพื้นๆตามหลักสูตรที่กระทรวงกำหนดไว้ ทำให้เห็นไปว่าพระพุทธศาสนาไม่มีอะไร นอกจากไหว้พระสวดมนต์ทำบุญให้ทานรักษาศีลกินเพล ทำให้เข้าใจว่าศาสนาเป็นเรื่องของคนแก่เรื่องของพระเณรเถรชีเป็นเรื่องคร่ำครึล้าสมัย ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนสมัยใหม่เมื่อมีความเข้าใจเช่นนี้อาตมาก็ไม่ได้สนใจในพระศาสนา แม้จำเป็นต้องทำพิธีกรรมทางศาสนาก็สักแต่ว่าทำไปตามประเพณีเท่านั้น ในระหว่างที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม ห้าได้เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งขึ้น และเหตุการณ์ครั้งนั้นช่วยทำให้ศรัทธาของอาตมาซึ่งมีอยู่น้อยแล้วน้อยลงไปอีก กล่าวคือคุณยายของอาตมาได้ถึงแก่กรรมลงคุณพ่อคุณแม่จึงให้อาตมาบวชเป็นสามเณรจูงศพอย่างที่เรียกกันว่าบวชหน้าไฟ เมื่องานศพเสร็จสิ้นลงแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ให้อาตมาอยู่ต่อมาอีกสิบห้าวัน ที่วัดใกล้ๆบ้าน ในระยะสิบห้าวันนี้เองอาตมาได้เห็นความประพฤตินอกธรรมนอกวินัยของสงฆ์ในวัดนั้น และทำให้เสื่อมศรัทธาในพระศาสนาอาตมาไม่เห็นพระสงฆ์ท่านทำอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาไปบิณฑบาตสายขึ้นมาหน่อยก็จำวัดต่อจนถึงบ่ายสามโมงตื่นขึ้นมาก็ไปประชุมกันเล่นหมากรุกที่กุฏิหนึ่งจนค่ำ อาบน้ำตอนค่ำเสร็จแล้วก็ประชุมกันฉันน้ำชากาแฟคุยกันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องทางโลกจนดึกดื่นจึงแยกแยะกันไปจำวัด อาตมาทนอยู่ได้จนครบสิบห้าวันด้วยความรู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่ง เมื่อลาสิกขาแล้วอาตมาก็ไม่ไปใกล้ใครวัดนั้นอีกเลย จะว่าเป็นความผิดของผู้ใหญ่ก็ถูกที่ไปเลือกวัดเช่นนั้นให้อาตมาอยู่เพราะเห็นแก่ความสะดวกว่าอยู่ใกล้บ้าน อาตมาเห็นว่าก่อนจะให้ลูกหลานบวชควรจะเลือกวัดให้ดี ควรจะเลือกให้อยู่วัดที่มีการศึกษาและการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ควรเห็นแก่ความสะดวกถ้าเห็นแก่ความสะดวกให้อยู่วัดที่ไม่มีการศึกษาและการปฏิบัติแทนที่จะเกิดผลดีกลับจะเป็นผลร้ายและเป็นบาปเป็นกรรม ถ้าลูกหลานมีอุปนิสัยเลวอยู่แล้วก็จะไปเป็นปี่เป็นขลุ่ยร่วมกับพระเหล่านั้นช่วยกันย่ำยีพระบวรพุทธศาสนา ถ้าลูกหลานมีอุปนิสัยดีอยู่แล้วเมื่อไปเห็นความประพฤติเสื่อมเสียของพระสงฆ์ก็จะหมดศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างที่อาตมาเคยประสบมาแล้ว เมื่อเรียนจบชั้นม แปดแล้วเนื่องจากสอบได้คะแนนสูงจึงได้รับทุนรัฐบาลไปเรียนต่อทางวิชาเคมีที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อนไปต่างประเทศครั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ได้ทำพิธีมั่นระหว่างอาตมากับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมีฐานะตระกูลเท่าเทียมกัน และเป็นมิตรใกล้ชิดกันมาเป็นเวลานาน อาตมาไม่มีความรักในหญิงสาวคนนั้นเพียงแต่รู้จักคุ้นเคยกันอย่างธรรมดา แต่เพราะเห็นแก่พ่อแม่จึงได้ยอมปฏิบัติตามความประสงค์ของท่านแต่โดยดี แต่ฝ่ายหญิงรู้สึกว่ามีความรักในอาตมาอยู่มากเพราะตลอดเวลาที่อาตมาอยู่ต่างประเทศ เธอเขียนจดหมายถึงอาตมาทุกสัปดาห์และพูดถึงความรักอย่างหยดย้อยเสมอ แล้วท่านเขียนจดหมายตอบเธอบ้างไหมคะดวงแก้วถามยิ้มยิ้ม เขียนบ้างเป็นครั้งคราว แล้วท่านพูดถึงความรักอย่างหยดย้อยบ้างไหมคะ ปุณนี้มาถามขึ้นบ้าง ก็พูดบ้างอาตมาตอบตามความจริง เพราะในเวลาต่อมาอาตมาก็รู้สึกว่ารักเธอเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะอยู่ต่างประเทศรู้สึกเหงาและคิดถึงบ้าน เมื่อมีคนคอยปลอบใจจึงรู้สึกเห็นใจก็เป็นได้ หยุดถามซอกซอกแซกแซกเสียทีเถอะน่า เจ้าแม่กล่าวห้ามหญิงสาวทั้งสองด้วยเสียงเครียด นิมนต์ท่านเล่าเรื่องต่อไปเถอะกำลังน่าฟัง ที่หอพักของมหาวิทยาลัยลอนดอนนั่นเอง อาตมาได้รู้จักสนิทสนมกับเด็กหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อจอห์นวิลเลียม เขาเป็นคนชอบสนุกและพาอาตมาหาความสนุกสุขสำราญจนทุกแง่ทุกมุมของกรุงลอนดอน ถ้าอาตมาขาดสติยังคิดไปเองอาจจะเสียผู้เสียคนได้เรียนไม่สำเร็จก็เป็นได้ แต่เนื่องจากมีสติดีการเรียนของอาตมาจึงไม่เสียแต่อย่างใด สอบผ่านได้ด้วยคะแนนดีทุกๆปีเมื่ออาตมากำลังเรียนอยู่ปีที่สาม ในระหว่างมหาวิทยาลัยหยุดภาคเรียนฤดูร้อน อาตมาได้ติดตามจอห์นไปพักผ่อนที่บ้านของเขาในเมืองนอตติงแฮมทางเหนือกรุงลอนดอนตามคำเชิญชวนของเขา วิถีชีวิตมาเริ่มเปลี่ยนแปลงที่เมืองนอตติงแฮมนี้เอง เรื่องมีอยู่ว่าบ่ายวันหนึ่งอาตมาและจอห์นได้ไปนั่งเล่นบนสนามหญ้าในสวนหลังบ้าน เมื่อคุยกันอย่างสนุกสนานถึงเรื่องต่างๆจนหมดแล้วจอห์นได้พูดขึ้นว่า รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้สนทนากันในเรื่องที่เป็นสาระเลย วันนี้กันอยากจะคุยเรื่องหนักๆกับแกเสียบ้างแกเป็นพุทธศาสนิกชนไม่ใช่หรือ ใช่อาตมาตอบอย่างงงๆไม่นึกว่าเขาจะถามปัญหาเช่นนั้น ดีมากเขากล่าวมีรอยยิ้มบนใบหน้าอย่างพอใจ กันรู้สึกสนใจในปรัชญาตะวันออกมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้สนทนากับคนทางตะวันออกถึงเรื่องนี้ กันอยากรู้ว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดในทางศาสนาของแกคืออะไร คำถามของเพื่อนต่างชาติเป็นเสมือนก้อนหินขนาดใหญ่หล่นลงกระทบใบหน้าอาตมาอย่างแรง ทำให้รู้สึกมึนงงไปหมดเพราะไม่นึกว่าเขาจะถามปัญหาอันลึกซึ้งเช่นนั้นมันเป็นปัญหาซึ่งอาตมาไม่เคยคิดไม่เคยสนใจและไม่มีความรู้มาก่อนเลย อาตมานั่งนิ่งด้วยความอึดอัดใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบไปตามความจริงด้วยใบหน้าถอดสีว่า กันไม่ทราบ ทันใดนั้นเองจอห์นก็จ้องดูอาตมาด้วยสายตาประหลาดอย่างที่ไม่เคยจ้องมองมาก่อนดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยแววความประหลาดใจความผิดหวัง ความดูถูกเหยียดหยามและความรู้สึกอื่นๆที่อาตมาเห็นแล้วเกิดความกลัวความหวาดหวั่นความละอาย ความเสียใจความน้อยเนื้อต่ำใจและความโกรธเคืองรักคนกัน แกเป็นชาวพุทธแบบไหนกัน จอห์นพูดเบาๆและหันหน้าไปทางอื่น ไม่มีครั้งใดในชีวิตที่อาตมาจะรู้สึกละอายใจน้อยเนื้อต่ำใจ และโกรธเคืองตัวเองเท่ากับครั้งนั้นนี่เองคือจุดเริ่มต้นแห่งชีวิตใหม่ของอาตมา